ค่ะขอบคุณมากที่ไว้วางใจค่ะมีเข็มขัดทองเหลืองหนึ่งเส้นทองเหลืองแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นค่ะมีขายเนาะ มีแต่เก่าโบราณจริงๆค่ะ ทองเหลือง แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ที่ป้านาเคยเจอเก่าลึกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ก็มี เล่นของเก่าอ่ะจะเจอทุกรูปแบบเลยนะจะเจอแบบ หูเก่าแบบลึกมากโบราณอะไรเงี้ยก็เจอแต่บางอย่างก็ ก๊อปปี้ทำขึ้นมาใหม่เยอะ ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าอุ้ยดูเหมือนเก่าแต่จริงๆแล้วเก่าเก่าทำให้เก่าก็มีเก่าจริงก็มี แต่ถ้าอย่างนี้เขาไม่มีเจตนาทำให้เก่าหรอกก็คือของที่เขาใช้อยู่นั่นแหละ ของที่คนแก่เขาใช้โอ้เนาะ น่ารักจังเลย แต่ป้านาอยู่ตลาดอะป้านาจะเจอเยอะก็เลยเฉยๆเห็นแล้วก็ธรรมดาไม่ตื่นเต้นอะไรแต่ถ้าเมื่อก่อนที่ไม่ได้ออกตลาดอะนะไปเห็นก็โอ้อะไรกันเนี่ยสมัยก่อนเราเป็นเด็กเราเคยเจอไปอยู่ตรงนี้เองที่ตลาดก็มีอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะนะคะอันนี้ป้านาให้ดูนะคะว่าป้านารับซื้อมานะคะทองเหลือง เครื่องเงิน เครื่องเงินเครื่องทองเหลือง นะคะ ทองเคทองนาคค่ะมีส่งมา ประเมินราคาได้ อย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นเงินเนี่ยเงินเนาะดำดำดูสิ เงินแล้วก็นิน สร้อยคอน่ารักเนาะ ดูดิ แทบจะมองไม่เห็นเลยเล็กจัด เนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็รับนะ ก็คิดเป็นกรัมค่ะไม่ได้คิดเป็นชิ้นงานนะคะแต่อันนี้น่าจะให้เป็นชิ้นงานมากกว่าเพราะถ้าชั่งกรัมเนี่ยก็ตรงนินนี่ก็จะลำบากนิดนึงหักลำบาก เดี๋ยวให้เป็นชิ้นงานชิ้นละเท่าไหร่ก็เดี๋ยวว่ากันไปคุยกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องซื้อเป็นชิ้นงานถ้าซื้อเป็น เงินเลยก็ไม่ได้แล้วนี่ก็เป็นทองเหลือง หัวเขาก็เป็นทองเหลือง ทรงโบราณดีจังเลย ค่ะแบบนี้เป็นนักรับนะคะแต่ขอให้เป็นโลหะที่เป็นมีค่านะอย่างเช่นเงินนะคะ ทองคำทองเคทองคำไม่ต้องขายเป็นหน้าหรอกขายร้านทองเลย แต่ถ้าทองเคอ่ะได้อยู่เพราะว่าทองเคร้านทองเขารับถูก 9.25 อันนี้แม่กระไซเขาหลุดหมดละเก่ามากแม่กระไซหลุดหมด อันนี้ก็คงต้องแกะ ซ่อมไม่น่าจะไหว ก็แกะพลอยออกแล้วเขาก็ชั่งกิโลขายกัน พลอยสวยเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็มาอย่างนี้ แบบนี้ค่ะป้านาถรับซื้อ